มันจะมีหินภูเขาไฟ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นมวลเบาพวกหินบาซอลต์อะไรเงี้ยซึ่งในพื้นที่เนี่ยไม่สามารถผสมได้เราก็สามารถออกสูตรผสมให้ได้อันนี้เราสามารถถ่ายทอดให้ชุมชนได้เลย
อืม
นะครับไม่ต้องคิดมูลค่าก็ได้
ครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามาดูวิธีการกระบวนการทำของอิฐสักนิดนึงครับว่ามีอะไรบ้างตอนนี้พี่ที่จะเป็นคนสาธิตอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
นะ
ครับ สวัสดีครับ ผมธวัชชัยนะครับ อิริยะสุทธิครับ ก็วันนี้จะสาธิตเกี่ยวเรื่องการผสมคอนกรีตบล็อก อี วี เอ ครับ
ครับ
ครับ ในเบื้องต้นคร่าวๆเนี่ยครับ ก็คอนกรีตทั่วไปส่วนผสมเราก็จะมีพวกหินฝุ่น หินฝุ่นเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักอยู่แล้วครับ
ครับ
เราก็จะใช้ตัวหินฝุ่นเนี่ยเอามาเป็นส่วนประกอบ แล้วก็อีกส่วนประกอบหนึ่งก็คือเราจะใช้ตัวเศษพลาสติก อี วี เอ นะครับ เนี่ยครับ
อืมครับ
ครับ เป็นส่วนผสมเป็นมวลรวมอะครับ ซึ่งเศษพลาสติกตัวนี้จะเข้าไปช่วยเพิ่มคุณสมบัติของตัวคอนกรีตบล็อกตัวนี้ให้มีคุณสมบัติที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
มีความยืดหยุ่นสูง เป็นฉนวนป้องกันความร้อน เป็นสัมประสิทธิ์ป้องกันนำการนำความร้อนได้ดีอะครับ
ครับตัวนี้เราตัวนี้เป็นหินหินคลุกหินฝุ่น
ครับ ตรงนี้เป็นหินฝุ่นจากโรงโม่หินสระบุรีครับ
อย่างอย่างเดียวไหมครับตอนนี้
อย่างเดียวเลยครับ
อ่าเรายังไม่มีที่อาจารย์เขาบอกไว้คือเรื่องของปูน
ใช่ใช่เราจะมีปูนซีเมนต์ ถ้าปูนซีเมนต์เห็นจะอยู่ด้านหน้าครับ
ครับ
ครับ เราก็จะผสมทุกอย่างรวมกันให้เข้ากัน
อ่ะ
แล้วก็เติมน้ำในปริมาณที่มันหมาดๆนะครับ สามารถปั้นได้แค่นั้นเองครับ
เราลองดูได้ไหมฮะ
ครับ ครับ เริ่มแรก
ตอนนี้เราใส่ตัวนี้เข้าไปส่วนหนึ่ง
ก็ ตอนนี้เราใส่ตัวหินฝุ่นลงไปแล้วครับ
ครับ
แล้วเราก็ตามด้วยตัวเศษพลาสติก อี วี เอ ครับ
ครับ ก็คือสัดส่วนนี้ก็
อ่า โดยทั่วไปเราจะแทนประมาณหินฝุ่นครึ่งหนึ่ง อี วี เอ ครึ่งหนึ่งครับ
อ่าประมาณประมาณ
ประมาณครึ่งครึ่ง
แต่ก็จะมีการตวงการวัดไว้ก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ เราก็จะใส่ลงไปครับ
เอ๊ะในส่วนของการวัดการตวงเนี่ยเพราะตัวหินฟุกเนี่ยมันจะ น้ำหนักมันจะเยอะอันนี้มันจะเบา
ใช่น้ำหนักเยอะ
เราเราวัดเราวัดจาก
เราจะเทียบโดยปริมาตร
ปริมาตร
ใช่ เราจะชั่งหินฝุ่นเป็นปริมาตรก่อน แล้วก็ตามด้วยนี้ปริมาตรมันจะได้น้ำหนักออกมา
อืม
ซึ่งน้ำหนักจะต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะ อันนี้อยู่ประมาณ ถ้าหินฝุ่นกิโลนึง อันนี้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เองถ้าเทียบเป็นปริมาตร
อ๋อ แต่ละเอียดเดี๋ยวอาจจะต้องถ้าสนใจอาจจะต้องมาดูในรายละเอียดอีกทีนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
อ่ะเราเราเข้าใจหลักง่ายๆคืออ่ะแทนที่ครึ่งหนึ่งก่อน
ครับ ใช่
อันนี้คือเราใส่ไปสองส่วนแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
โดยอัตราส่วนผสมทั่วไปเขาจะใช้อยู่ประมาณ หนึ่งต่อหก ถึงหนึ่งถึงต่อถึงหนึ่งต่อสิบสาม ก็คือปูนหนึ่งส่วนหินสิบสามส่วน หรือหินหกส่วนนะครับ
แล้วแต่กลุ่มนะฮะ
แล้วแต่กลุ่ม
ก็จะมีวิธีการทำสัดส่วนนี้ก็จะต่างกันเหมือนอาจารย์บอกบางทีก็จะใส่เรื่องของทรายเข้าไปด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมเอาเราใส่สองอย่างแล้ว
แล้วเดี๋ยวมีปูนซีเมนต์
ปูนซีเมนต์ครับ ปูนซีเมนต์เราใส่เป็นผงหรือเป็น
อ่า ปูนซีเมนต์เราใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทหนึ่งครับ ถ้าสังเกตตามท้องตลาดก็ปูนถุงสีแดงๆอะครับ จะมีของ เอส ซี จี ของ พี พี ไอ ปูนตาช้างอะครับ อันนี้ก็ใส่ปูนซีเมนต์ลงไปครับ ฟุ้งหน่อยนะครับ
โอเคก็คือตอนนี้เราก็ใส่ ปูนซีเมนต์เข้าไป
<laughs> ครับ
นะครับ เป็นปูนออกจากถุงเลยนะฮะแล้วก็
ใช่ครับอันนี้ผ่านกัน
ไม่มียังยังไม่ได้ผสมอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าล่ะ อย่างที่บอกว่าไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคุณผู้ชมครับก็ใส่น้ำ
ใช่ พอหมาดครับ
ค่อยๆเลย พอหมาดๆไม่ต้องใส่
ต้องค่อยๆเติมครับ
ไม่ใส่เยอะ บางคนอาจจะใส่แบบคิดว่าต้องใส่เหมือนเราต้องเทพื้น
ใช่แล้วเทเทปูนทั่วไปนี่คือใส่เปียกเลย
ก่อน แต่นี่คือเราเป็นการเซตตัวของวัตถุดิบนะฮะ
ใช่ครับ
ผมว่าอีกสักครู่หนึ่งก็น่าจะเข้าที่นะครับเราเราจะได้เห็นขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไง
ได้แล้วครับ โอเคได้แล้วครับเดี๋ยวไปอีกตัวเครื่องอีกตัว
อ่ะ ถือว่าถือว่าได้แล้วใช่ไหมครับ
ชับใช้ได้แล้วครับ
อ่ะลองดูสีคุณผู้ชมครับก็คือสีก็จะจากเดิมเป็นสี
ออกขาวขาวขาวเทา
อ่า อ่าขาวเทาๆตอนนี้เราเติมน้ำเข้าไปละสีของเครื่องตัวนี้ก็พอผสมเรียบร้อยเติมน้ำแล้วก็จะมีความเข้มขึ้น
ๆใช่
แล้วก็พอจับดูก็จะเริ่มจับกันเป็นก้อน
ครับ
นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ
ครับ
เอาไว้ดันแบบขึ้นมา เดี๋ยวเช็คอุปกรณ์กันสักครู่หนึ่งก่อน
ครับ ไปแล้วก็ทำการอัดครับ ครับ อันนี้ก็คือ เราทำการยกก้อนขึ้นมาครับ
พอเสร็จจากนี้คือเราเรายกยังไงไปครับยกจากแค่
อ่าหลังจากนั้นเราจะไปเข้าเครื่องพลิกคอนกรีตครับพี่เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ด้านนอก
เราเห็นแล้วนะครับว่าขั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ
เนี่ย เราก็จะใช้พวกไม้ฝาเชอร่าครับต้องใช้หนานิดนึงเพราะว่ากันโกก วางไปด้านบน ก็ มีการพลิก
คือจริงลวดลายก็จะมีต่างกันใช่ไหมครับตรง
ใช่ครับขึ้นอยู่กับโมนครับ
อืม
เพราะว่าเห็นอาจจะดูร่วนๆหน่อยแต่ว่าพอถึงพอแห้งเนี่ยจะแข็ง เพราะว่าปูนยังไม่ได้เซ็ตตัว
ครับ หลังจากนี้ต้องก็ยก
ใช่ครับหลังจากนั้นก็ต้องยกไปผึ่งไว้ครับ อันนี้เราจะทิ้งไว้ในที่ร่มครับจริงๆจะทิ้งไว้ในที่ร่มประมาณเจ็ดวันจึงออกจำหน่ายได้
ต้องต้องโดนแดดอย่างเงี้ยไหมครับหรือไม่ไม่ไม่จะเป็น
อ่าไม่จำเป็นครับจริงๆอยู่ในที่ร่มดีกว่า
เพราะเผื่อกลางแดดโดนหมอก
เพราะว่าถ้าเกิดตากแดดเนี่ยคอนกรีตจะเสียน้ำเร็วจะทำให้เกิดรอยร้าวได้
อืม อ๋อครับ ก็คือตั้งไว้ในที่ร่มในที่มีลมผ่านลมโกรกหน่อย
ใช่ครับ ครับ
นะครับประมาณเจ็ดวัน
ประมาณเจ็ดวันครับ
ก็สามารถจำหน่ายได้
ใช่
นี่คือวิธีการทำนั่นเองนะครับก็ไม่ได้ยาก
ครับไม่ยากครับง่ายเหมือนคอนกรีตทั่วไปเลยครับ
แต่ว่าส่วนผสมหลักคือเรามีวัสดุเรื่องของพลาสติกเอามา
ใช่ของพลาสติกเข้ามา
โอเค
เพิ่มคุณสมบัติ
เดี๋ยวนี้เราไปคุยกับอาจารย์กันต่อกันครับ ครับผม
นะครับ
ก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะฮะเรื่องของแนวคิดตัวนี้นะครับอยากจะไปต่อยอดอยากจะเรียนรู้ อยากจะขอลายเส้น นะฮะติดต่อได้ตามเบอร์อาจารย์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สามารถที่จะนำไปต่อยอดธุรกิจได้เพราะนี่คือเป็นวัสดุ ที่ตั้งต้น
ครับ
วัสดุที่ขาดไม่ได้เลย จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะฮะทำโรงงานทำก่อสร้างบ้านหรือทำรั้วบ้านต่างๆเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะฮะแล้วถือว่ามีความราคาถูกนะฮะไม่แพงด้วยนะฮะและคุณสมบัติเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับเป็นหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมใน Innovative Variety ในสัปดาห์นี้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ประชุมเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับถือว่าเรื่องราวน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะพบกับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Innovative ได้ใหม่วันนี้ผมและอาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สี่สิบ ปีแห่งการสร้างมืออาชีพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ในช่วงอาเซียน Move ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะเล่าเรื่องประเทศสิงคโปร์ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันครับ ประเทศสิงคโปร์ เริ่มแยกตัวจากมาเลเซียตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม หนึ่งเก้าหกห้า ครับ พอแยกตัวออกมาแล้วกลายเป็นสาธารณรัฐสิงคโปร์ เป็นประเทศเล็กๆครับ ที่มีพื้นที่เพียง หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ประชากรปัจจุบันประมาณ ห้าจุดสาม ล้านคนครับ ปัญหาของสิงคโปร์อย่างหนึ่งก็คือการขาดน้ำจืดเพื่อรองรับการใช้ของประชากรในประเทศ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ฉะนั้นสิงคโปร์จะต้องทำการถมทะเล จะต้องขยายพื้นที่ ต้องแปลง ต้องทำเขื่อน แปลงน้ำเค็มเพื่อให้เป็นน้ำจืด เพื่อให้ประชากรเขาอยู่ได้ เมื่อ หนึ่งเก้าหกห้า เป็นต้นมา นายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์ก็คือนายลีกวนยู เป็นผู้นำพรรคกิจประชาชนหรือพรรค พี เอ พี บริหารประเทศ ยี่สิบห้า ปีนะครับ วันนั้นท่ามกลางความหลากหลายของประชากรของสิงคโปร์ที่มีทั้งจีน มาลายู และหลากหลายเชื้อชาติครับ คุณลีกวนยูได้บอกกับคนสิงคโปร์ว่า คุณจะอยู่หรือคุณจะตาย ถ้าคุณจะอยู่เฉยๆ คุณก็อยู่เฉยๆต่อไป แต่ถ้าคุณต้องการที่จะรอด ต้องการที่จะอยู่ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณจะต้องพูดได้อย่างน้อยภาษาจีน และภาษาของคุณ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาทมิฬ ภาษามาเลตามที่คุณจะต้องเรียนรู้ คุณจะต้องเรียนรู้การค้าขาย คุณจะต้องเรียนรู้การศึกษาหาความรู้ ระบบการศึกษาของสิงคโปร์เติบโตมากครับ มีมหาวิทยาลัยอยู่ สี่ แห่งครับ ผมไล่อย่างนี้นะครับ เอส เอ็ม ยู ก็คือ Singapore Management University เป็นมหาวิทยาลัยที่เกิดอยู่กลางห้างสรรพสินค้า มีความรู้สึกเหมือนไปเดินที่ห้างสรรพสินค้า บรรยากาศผ่อนคลาย Learning by Doing นักศึกษาที่นี่มีหลากหลายเชื้อชาติครับ Singapore University of Technology and Design หรือ เอส ยู ที ดี ครับ นั่นคือแหล่งที่สองของระบบการศึกษาของสิงคโปร์ มีเทคโนโลยีที่นำสมัยมาก แห่งที่สามก็คือ เอ็น ยู เอส หรือ National of University of Singapore และสุดท้ายคือ เอ็น ที ยู Nanyang Technology University ครับ มหาวิทยาลัยจะเน้นการสอนทางด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม เน้นมากครับความคิดสร้างสรรค์ การเรียนการสอนที่นี่จะส่งเสริมให้เรียนตามความถนัด ให้เรียนแบบยืดหยุ่น เรียนตามแบบฉบับของตัวเอง ผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติครับ จะหลั่งไหลเข้าสู่สิงคโปร์ จะมาเรียนรู้การเป็นพ่อค้า มาเรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม กลายเป็นประเทศ Trading Nation สิงคโปร์เป็นประเทศที่ในน้ำไม่มีปลา ในนาไม่มีข้าว ในอ่าวก็ไม่มีก๊าซเหมือนกับประเทศเรา แต่สิ่งที่สิงคโปร์อยู่ได้ก็คือการพัฒนาคน คนที่จะต้องเก่งการค้า คนที่จะต้องเก่งภาษา ต้องพูดได้มากกว่า สอง ภาษาอย่างที่ผมบอกมาในตอนต้น นอกจากนั้น การพัฒนาประเทศกลายเป็น Trading Nation หรือประเทศแห่งการค้าขาย พัฒนาสู่การเป็นประเทศแห่งนวัตกรรม อาศัยความสุขในการศึกษา เรียนรู้ด้วยความยืดหยุ่น เชื้อชาติต่างๆ ที่หลากหลายเผ่าพันธุ์ หลากหลายเชื้อชาติ อยู่ด้วยความเป็นกันเองครับ ปัจจุบันสิงคโปร์ผ่านมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าหกห้า มีนายกรัฐมนตรีเพียง สาม คน หนึ่ง ลีกวนยู สอง ก๊กจกตง และ สาม คือลีเซียงลุง บริหารประเทศท่ามกลาง ความหลากหลาย ส่งเสริม และดูแลผู้สูงอายุ แก้ปัญหาการว่างงาน และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ สิงคโปร์เป็นประเทศที่ส่งนักเรียนไปเรียนที่ต่างประเทศสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก สิงคโปร์ขยายการลงทุนมาที่ประเทศเมียนมา ประเทศไทย กัมพูชา ลาว และเวียดนาม รองรับการเปิดของ เอ อี ซี ได้อย่างยอดเยี่ยม การเปิด เอ อี ซี ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ สิงคโปร์ไม่กลัวหรอกครับ สิงคโปร์เตรียมตัวต้อนรับ สิงคโปร์เตรียมตัวรับการมาของ เอ อี ซี ได้อย่างสบายมาก ก้าวจากเทมาเซกกลายเป็นสิงคโปร์ กลายเป็นสิงหปุระ คนที่ไปประเทศสิงคโปร์ ถ้าไปถึงแล้วไม่ยอมไปถ่ายรูปกับสิงโตพ่นน้ำ นั่นคือท่านยังไปไม่ถึง วันนี้อาเซียน ผมได้เล่าเรื่องสิงคโปร์ให้กับท่านผู้ชมฟัง เรายังสู้สิงคโปร์ได้ เรายังเป็นประเทศที่มีทรัพยากรที่มากมายกว่า เรามีประชากรที่มากมายกว่า เรามีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีหาดทรายสายลมที่สวยงามกว่า เรายังสู้เขาได้ เราอย่ายอมแพ้ครับ สิงคโปร์แม้จะเป็นประเทศที่มีรายได้สูงอันดับต้นๆของโลก แต่ประเทศไทยของเรายังสู้ได้ในการเข้าสู่อาเซียน เราสู้เขาได้จริงๆครับ อยู่ที่เราจะพัฒนากันต่อไปหรือเปล่า อาเซียน Move วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน รวมทั้ง Innovative Variety ลาท่านผู้ชมไปพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
เมื่อมุ่งหวังจะเป็นที่หนึ่ง ก้าวตามโลกให้ทัน ต้องทุ่มเทกายใจ ร่วมกันตั้งแต่วันนี้ ราชมงคลธัญบุรี สร้างสรรค์บัณฑิตมืออาชีพที่ดี แกร่งกล้าก้าวสู่ สี่สิบ ปีมุ่งหน้าสู่สากล